แล้ว เปิดจังไหนวะพี่น้อง โอ้ ยางเหนียวอ่ะ อุ้ย โอเค อะไรอ่ะ เต็มแต่เต็มเต็มเต็ม รอบนี้เนื่องจากเป็น ผลไม้นะคะ เราจะไม่ไปเปิดในห้อง เพราะเดี๋ยวเหนียว แค่กลิ่นก็คือเปรี้ยวแล้วอ่ะ กลิ่นยางอ่ะ ทุกคนไปตำ
ทำน้ำจิ้ม
เดี๋ยว ทำน้ำจิ้มแล้วค่อยมากินกัน เอาล่ะทุกคน เราจะผ่าเอาในมันออกก่อน ในเม็ด
ในวัสัน
นี่คือครั้งแรกที่ฉันได้กินนะฮะ ดูนะฮะว่าจะได้กินมะม่วงหรือจะได้กินเลือดฉันแทน อุ้ย มันออกง่าย ว้าว
นี
หั่นอีกสั่กหน่อยไหม มันจะได้แบบบางๆ มันได้กินง่ายๆ
มันจะได้มีหลายชิ้น
เพราะเราไม่ได้ทำ ASMR นะฮะ ไม่จำเป็นต้องให้ความกรึบกรอบใดๆ
เราไม่ได้ทำมอกบังด้วยนะคะ
น้ำลายแตก อันนี้สองส่วนแล้วกัน เนื่องจากพี่แกชิ้นเล็กเหลือเกิน
แล้วก็จะมีคนมาเมนว่าไอ้พวกกินไม่เป็น
ถูก กินไม่เป็น
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่คือครั้งแรก ยังว่าจะกินไม่เป็นเลยค่ะ ปอกไม่เป็นเลย
สามารถให้คำชี้แนะได้นะคะ แต่ว่า อย่าดุกับเรา
อย่าดุเลย
<laughs> อย่าดุเรา
เราปอบบางเลย
เม้นอย่างใจดีนิดนึงนะคะ
นี่อ่ะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ โอ้โห ใครที่รอสปอยเซฟิยาก็รอไปนะฮะ ตอนนี้ <laughs> ต้องมาทำสคริปต์ใหม่นะฮะท่านผู้ชม จืด ไม่จำเป็นต้องควานนะฮะ ใช้มือเนี่ยแหละควาน
ไม่เน้นสุขอนามัยเลยค่ะ
ใช่แล้วเพราะไปกินกันสองคน ไอ้สองคนนี้แม่งก็มาเจอกันทุกวัน <laughs> ทุกคนฮะ ทุกคนคือน้ำตาลบ้านคุณจะหมดแล้ว <laughs> อันนี้คือช็อตทำน้ำจิ้มนะฮะท่านผู้ชม เราจะใส่ไปเลย2 ช้อน เนื่องจากฉันนี่เป็นคนชอบกินมะม่วงมาก เพราะฉะนั้นฉันจะ ทำน้ำจิ้มเอาไว้เยอะๆนะฮะ เพราะว่าวันดีคืนดีแม่งก็ลุกไปซื้อมะม่วงมากิน นี่คือปลาร้า สุดยอดฮะ ปิดโลโก้ด้วยตัวเอง
หอมมาก
เราจะใส่ไปจุกๆเลยปลาร้า ใส่มากไม่ดีนะฮะเค็ม อีกอันนึง คือมันไม่ได้ทำในถ้วย มันก็จะรู้สึกแบบว่าแปลกๆด้วยนะ น้ำปลา เค็มแล้วเค็มอีกนะฮะ เราจะมาเป็นไตไปด้วยกัน ข้าวคั่ว ทำไมถุงข้าวคั่วมันน้อยอย่างวะ <laughs> มันเล็กมากเลยอะ มันจะหนืดไม่หนืดขึ้นอยู่กับข้าวคั่วนะฮะ ไม่ใช่ ขึ้นอยู่กับน้ำตาลนี่แหละ ไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่ม เชื่อกูไหม
อืม
เพื่อความแซ่บ
โอ้โห พริกตีขึ้น พริก
เข้าตา
ล้างหน้าค่ะ
ช่วงนี้นะฮะ หน้าหนาวแล้ว ทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ค่อยดูน้ำจิ้มให้มันนิดนึง เราจะใส่หอม ซอยหอมก่อน คุณตากล้องให้มาซอยหอมหน่อย
หอมอย่างเงี้ย
เพราะว่าฉันซอยหอมไม่สวยยังไงเลย
ซอยนิ้วตัวเองลงไปด้วยได้ไหมคะ
มึงกินคนเดียวเลยน้ำจิ้มมันเนี่ย
เอาอีกกี่หน่วยคะ
ไม่เห็นกูปอกมากี่อันละ <laughs> มึงจะกล้าถาม
ถามพอเป็นพิธีไง เต็มถ้วย
นี่มัน น้ำจิ้มอะไรเนี่ย คนคนคน
ดูเป็นน้ำจิ้มหรือยังคะ
ดูแล้ว ดูเหมือนจะหัวหอมเยอะไป <laughs> เพราะว่าตอนแรกจะทำใส่เก็บสต็อกไว้ไง
อืม
กลายเป็นว่า มันต้องปรุงไปแบบชิมดิชิมดิ ชิมยังไง
ฉันว่ามันหวาน
อ่ะถือ ฉันเนี่ยนะ เห็นแล้วน้ำแม่งไม่มี
เหือดแห้งมากเลยนะช่วงนี้
<laughs> เออใส่หอมใส่ลงไป สรุปเราใส่ไปกี่อันละ5ใช่ไหม
อืม แล้วก็
น้ำตาล
น้ำปลา
โทษ <laughs> น้ำปลา ไตแน่นอนฮะไม่ต้องถามโอ้กูเสียวมันแทงกูเด้ <laughs> พะจิ๊บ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  แล้วเราพริกอยู่ไหน วันนี้เรามีน้ำจิ้ม3อย่างเลยนะฮะ แต่จะทำให้ดูแค่น้ำจิ้มเดียวเพราะว่าอีก2อันเป็นสำเร็จรูป ใส่หมดเลยแล้วกัน
สักพักเผ็ดเกิน
ต้องพาเป็ดเกลือไปจิ้มน้ำจิ้มอื่น <laughs> ได้แล้วนะคะเราก็ได้โอ้ตายตายตายมะม่วงของเราก็ได้เสร็จสิ้นช่วงเวลาแห่งการกินก็ได้มาถึง
<laughs> เย้
จัดก่อนเพื่อนจัดก่อน เรามีน้ำจิ้มอยู่3อย่าง มีน้ำจิ้มที่ทำเมื่อกี้ ฉันไม่รู้จะเรียกมันน้ำจิ้มอะไร <laughs> น้ำปลาหวานแล้วกัน น้ำปลาหวานอะไรเนี่ย <laughs> รสดี
ไม่ น้ำปลาหวานที่ไม่มีน้ำตาลเคี่ยว รสดี
รสดีและพริกเกลือที่เราไปซื้อมาจากมะม่วง20 บาทแถวบ้าน
โอเคนี่ก็คือมะม่วงอันนั้น
<laughs> ของแถม และนี่คือไฮไลท์นะฮะท่านผู้ชม
เย้
มา ฉันจะกินเลยนะ หอมมากเลยอะเราจิ้มอะไรก่อนดี
ไฮไลท์ของเรา
<laughs> เศร้าอะ เราจะ <laughs> เอาหอมขึ้นมาให้แม่สักอันหน่อยลูก โอเค กินแล้วนะครับ
เป็นไงคะ
มันอร่อยมาก มะม่วงเบาหอมมาก หอมแบบแต่เข้าไปแล้วมันกลิ่นหอมมันระเบิดใส่ปากเลย โอ้โห อร่อยอร่อย รสดี อย่ากินเยอะนะฮะ <laughs> ท่านผู้ชม นี่คือรสดี มันไม่ใช่รสดีนี่หว่า
เป็นอะไรอ่ะ
อายิโนโมโตะ
ไอ้น้ำมัน
กินแทนกันได้ อร่อยอยู่นะ มันหอมแล้วก็นัว ส่วนอันสุดท้ายนะฮะ พริกเกลือที่จริงเราคิดจะทำพริกเกลือกันเองแต่ว่า ทำไม่เป็น <laughs> ชิ้นสุดท้าย อร่อยมาก โอเคเลยทุกคนต้องไปตำ มันอร่อยมาก
ตำน้ำจิ้มอันนี้นะคะ
อันนี้ไม่ได้ตำนี่คน
อ๋อใช่
<laughs> แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ ช่วงหาทำ <laughs> ของช่อง Whatever Channel
<laughs> นี่